บอสอะ
ระยะมันเหรอ
ฮะ
นี่ยังระยะสูงไม่ไหวแล้วเนี่ย
ฮะ
การปล่อยพันธุ์มันเหรอ
ร่างสอง ร่างสองป่ะคุณ
ไม่แน่ใจอ่ะ
มันกลายพันธุ์เป็นร่างสอง
น่าจะมันน่าจะกลายเป็นร่างสองแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ร่าง100
การบอกว่ามันเป็นอะไรบ้างเหรอ ขนาดนี้
ไม่เขียน
ยังเป็นร่างสองอีก
มันไม่เขียนมาบอกมันแบบตรงๆเลยว่ากระสุนมีมันกลายพันธุ์อะไรพวกเนี้ยแบบร่างสองกลายใครกับพิษ ไขปริศนาทำไมไม่ใช่เกมไขปริศนาเกมซอมบี้ปีศาจ ปรสิตกระจายไหมผู้สร้าง
เราได้รู้ความลับแล้วนะการเวลาที่เราผ่ามันเนี่ย
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าตอนแรกคุณเห็นงัวแขนยาวไหมขายาวปะ
คุณ ผมว่า มุมกล้อง
ผมรู้สึกว่าตอนแรกเราไม่เคยเห็นงัวขายาวนั้น
มันแปลกๆมุมกล้องมันขยายขึ้นขยาย
มันแปลกตั้งแต่มีระเบิดแล้วเมื่อเราเคยเห็นระเบิดมาก่อนไหมถามจริงถามจริงไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
ระเบิดผมไม่รู้แต่ผมเห็นควันเขียวๆน่าจะเกี่ยวกับระเบิดเพราะว่ามันมีแค่2-3อันเอง
โอ้
ไม่ตาย
ดาบไดมอนด์ยังดีอยู่นะตอนนี้ ยังใช้ดีนะ แต่พังง่ายไปนิดหน่อย ไม่น่านะผมว่ามันก็ยากอยู่เพราะก็คุ้มค่า คุ้มค่าจะลอง ไปตายไปซะ เอาเป็นว่าคนนั้นเราใกล้ไขแล้วว่าการที่เราอยู่นี่มันนานมากสมควร ปรสิตมันยังอยู่ในระยะสองเลยนะแสดงมันมีกี่ระยะวะเนี่ยยังไม่รู้เลย
นี่มาทางนี้
มันมีกี่ระยะ นั่นแหละคือคำตอบ
วันนี้
แต่ว่า ผมก็คิดว่ามันจะนานพอควรแล้วแหละแต่ว่าผมก็จะจบคลิปนะแต่ว่าผู้ช่วยเขาไปไหนก่อน
ผมตายเลย
เราต้องจับเน็ตกันนะครับ
ผมมันเกี่ยวในบ้านไหม
มันน่าสงสัยตั้งแต่ ว่าการพัฒนามัน
ระเบิดกับ
แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะดูดิขนาดงัวมัน ไม่ได้ตายง่ายแต่เมื่อก่อนฆ่าครั้งเดียวแล้วก็ดิ้นเฉยๆ
เมื่อกี้พัฒนาการร่างสอง
แต่ครั้งนี้มันดิ้นแล้วก็มันไม่ดิ้นอ่ะมันยังสู้ฮึดเลือดสุดท้ายอ่ะ
ผมคิดว่ามันให้เราไปแอบอันนั้นมาจบคลิปกันนะ
ได้ครับได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขอฆ่าพวกนี้มันเกลี้ยงก่อนนะครับ
เดี๋ยว คุณเคยเห็นไอ้ตัวนี้ปะ
ตัวอะไรอะครับ
เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นนะ
เฮ้ยจริงด้วยฆ่าหัวงูแล้วก็ได้ไอ้นู่นด้วย
คุณเคยเห็นตัวนี้ปะ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ผมว่าผมไม่เคยเห็นนะ มันเหมือนไส้เดือนออกมา
ไหน
ไส้เดือน
ตัวไหน อ๋อเคยเห็นแล้วมีตั้งนานแล้วคุณ
ผมไม่เคยเห็นอ่ะมันคือตัวอะไร
มันคุณไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะปกตินี่ตัวนี้น่าสนใจกว่าเยอะลำไส้เนี่ย
ไหนวะ
หมูลำไส้เนี่ย
เฮ้ยมันกลายพันธุ์จริงด้วย
เออดูดิที่ผมบอกมันไม่ใช่ว่าคือมันสู้จนเฮือกสุดท้ายยิงไม่เป็นหนอนอะ
กลายพันธุ์จริงด้วย
เออมันดูดิโคตรแบบ
แต่หนอนไม่เคยกลายพันธุ์เลย
มันโคตรภูมิใจในการต่อสู้เลย
เฮ้ยแต่หนอนอ้วนขึ้นนะคุณหนอนอ้วนนะมันตัวอ้วนใช่ไหม
แต่ซอมบี้เหยียกโคตรเยอะจริงเราถามจริงเลย
คุณหนอนอ้วนขึ้นอ่ะ บางตัวหนอนอ้วนขึ้น
หนอนมันจะมียากของมันเปล่าแต่ว่ามันก็เท่าเดิมของมันนะไม่มันก็ได้ไม่ใช่
มันตัวอ้วน มันตัว
จริงผมไม่อยากฆ่ามันเท่าไหร่หรอกเพราะฆ่าไปมันก็ไม่เข้าแหละข้างบนนั้นน่าสนใจข้างบนไม่น่าสนใจข้างคือข้างบนน่ะมันเยอะมากเลยนะคือถ้าผมฆ่าในน้ำมันก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่อ่ะไม่คือ
เฮ้ยคุณ
ไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่เลย
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วคุณมาตรงนี้เด็กจิ๋วอย่างเยอะ
เมื่อจะจบคลิปครับพี่
คุณแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะเปล่า ตัวเนี้ยสงสัยว่าตั้งแต่เปิดคลิปครั้งแรกแล้ว
ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
ตัวนี้มันคือตัวอะไรมันก็คือตัวเดิมนั่นแหละ
โอ้ยโดนตบ ปรสิตเยอะมาก ไหน
ไหน เตี้ยเนี่ยเตี้ยสุดในทีมเลย
ก็ง่ายลำไส้
มันใช่ใครวะ
ไอ้พวกปรสิตน่ะ
อ๋อปอดเหรอ
เออ
ที่เปิดมองหน้าเลย
กิปเปอร์เป็นตัวเหตุว่าจะมันระเบิดอันนั้นก็ต้องขอจบคลิปเป็นแค่นี้กันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไปละเอาไว้คลิปหน้าเลยนะอันนั้นผมขอจัดการในพวกซอมบี้เด็กนี่ไปก่อนนะรำคาญจริงๆตี
เอาล่ะ
2-3 ครั้งอ่ะ
EP หน้าก็ต้องล้างบางมันให้ได้
ตาฆ่ามันกลับไปเลย
เพราะเรามีอุปกรณ์แล้วอุปกรณ์เพชร
แล้วเราครั้งหน้า ใช่ครั้งหน้าเราต้องฆ่าพวกนี้หมดเกลี้ยงเนี่ยโคตรจะเกลียดมันเลยเอาว่าไปก็ใช้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเอ้ยแต่ว่าก่อนจะจบคลิปเนี่ยเราก็ต้องเปิดตัวในการเปิดโล่ใหม่ก่อนนะไม่ใช่เรียกว่าโล่ด้วยซ้ำ
โอเคบ๊ายบาย ลา เดี๋ยวคุณก็ต้องดูปลาโลมากระโดด
นี่
ไหน
แล้วไปก่อนครับบ๊ายบา
บาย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 
ย นี่ก็โชว์ไปเลย
บายบาย